พี่ๆครับเรามาต่อกันเลยครับ ยี่สิบสี่ทับสอง พึ่งพากันและกัน กับแค่บางคน คำพูดนี้อาจจะเหมือนกับปลีกตัวหรืออะไรแต่ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าจะมีใครล่ะที่จะมาทำการบ้านทั้งยี่สิบสี่ขั้น จะมีใครล่ะที่นำคำตอบดีๆมาแลกกัน จะมีใครล่ะที่พัฒนามาทำความเข้าใจทั้งเจ็ดจุดนะครับมันก็หาได้น้อยนะพี่เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราพัฒนาขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็อาจจะมีคนสนใจมาเริ่มตามซึ่งจริงแล้วมันก็ง่ายมากก็คือเริ่มปักหลักจากกรรมดีถูกไหมพี่ ทำกรรมเราให้ดีนะครับก็คือทำความดีนั่นแหละนะครับก็เหมือนกับการที่ไอ้บริษัทยักษ์ใหญ่ Amazon เนี่ยเขาค้าออนไลน์มานานมากแล้ว แต่มันก็เพิ่งจะมาบูมช่วงหลังๆนี่เองนะครับก็ขอให้เข้าใจว่าเราจะเน้นไปที่การสร้างแบบอย่างก่อนนะครับซึ่งการที่คนเราเนี่ย จะมาร่วม พึ่งพากันเองแบบดีๆได้จริงแบบให้มันเป็นดีขาขึ้นยั่งยืนนำไปสู่การพัฒนาสายพันธุ์ของเราเนี่ยก็เกิดจากคนที่พัฒนาตัวเรามาดีแล้วแล้วเรามาร่วมจ้องจะดี แบบยืดหยุ่นนะพี่ คือเราไม่ใช่แบบค้าคานกัน ต้องเข้าใจนะพี่นะบางคนก็แบบยังมีศรีธนญชัยอยู่ยังจ้องจะบอกว่าอ่าคุณไม่ได้ตั้งใจทำดีนะ เราจะไม่ขนาดนั้นพี่ของผมเนี่ยความยืดหยุ่นของผมก็คือคิดง่ายๆ ขอให้ดีขึ้นเถอะนะครับ ขอให้สิ่งที่ไม่ดีอ่ะมันลดน้อยลงเถอะ คือเดี๋ยวเราก็ตายพี่แต่โลกที่ความดีมันค่อยๆเพิ่มขึ้น กับสิ่งไม่ดีค่อยๆลดลงเนี่ย <laughs> มันคือ ในอุดมคติเลยนะแล้วในอุดมคติง่ายๆด้วยพี่ แต่ถามว่าจุดยอดของมันก็คืออะไรจุดยอดของมันที่มันจะเห็นผลได้ชัดเจนก็คือ แบบอย่างดีๆ ไอ้จุดที่สี่พี่ชุมชนดีๆหรือโครงข่ายพลังดีเนี่ยสี่พวก พวกโลกุตระก็คือคนที่จ้องไปที่นิโรธเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตนิโรธก็คือการที่เราเนี่ยมันเริ่มจากความสดชื่นแจ่มใสทั้งกายและใจพี่ เริ่มจากมีพลังดีทั้งกายและใจอ่ะแต่ถ้าถามง่ายๆก็คือการที่เราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะครับการมีนิโรธ โลกุตระเนี่ย พลังดีโลกุตระก็คืออยู่วงในสุดพี่ ของชุมชนพลังดีสี่พวก ให้ท่านอยู่เลยพี่ ท่านเหล่านี้เนี่ยจะเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นนิโรธก็คือคนหนึ่งคนเนี่ยมีอาการนิโรธรู้ตื่นเบิกบานเนี่ยเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และท่านจ้องจะไปที่หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเลยพี่ ถ้าจะพูดง่ายๆคือเป็นอริยบุคคลตั้งแต่โสดาบันแบบเข้มๆขึ้นไปแล้วอะถึงจะเข้ามาอยู่ตรงนี้ได้ซึ่งผมก็ไม่ได้หรอกนะครับผมยังแบบ ลุ่มหลงมัวเมาพูดง่ายๆเป็นคนไม่ดีเลยนะครับถ้าถ้าจะพูดถึงเทียบกับท่านที่เป็นโลกุตระ แล้วโลกิยะก็คือคนที่มีนิโรธหรือรู้ตื่นเบิกบานเนี่ยอยู่ที่ ใกล้เคียง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพัฒนาสิ่งต่างๆได้ดีไอ้ที่แบบจริงใจซึ้งใจเนี่ยเต็มที่แล้วนะครับคนกลุ่มนี้อยู่ด้วยกันนะครับ เป็นพลังดีโลกิยะส่วนพลังดีขั้นพื้นฐานเนี่ย ก็คือคนที่ ใกล้เคียงคือเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ใกล้เคียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นิโรธเนี่ย เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นพลังดีขั้นพื้นฐานคนเหล่านี้เนี่ยจะไม่โกหกครับพี่ จะซื่อตรงจริงใจแล้วมีแนวทางที่ชัดเจนแต่มีความถนัดแตกต่างกัน ซึ่งพวกที่สามเนี่ยพลังดีพื้นฐานเนี่ยจะมีอยู่หลายกลุ่มตามความถนัดตามความชื่นชอบอย่างบางคนชอบแบบเปลือยกายอะพี่ แต่อยากอยู่อย่างตรงนั้นก็อยู่ในรั้วของตัวเองเป็นเรื่องปกติ แต่เซียนเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดจากพลังดีพื้นฐานนี้โดยเฉพาะเซียนทางโลกนะครับอย่างบางกลุ่มบางคนเนี่ยสนใจในเรื่องเครื่องยนต์กลไกเราก็สร้างสภาพแวดล้อม ที่เหมาะ กับการพัฒนาเครื่องยนต์กลไกให้กับพี่ๆที่อยู่ใน พวกนั้นนะครับพวกพื้นฐาน แต่อยู่ในกลุ่ม อยู่ในกลุ่มของพวกที่สนใจเครื่องยนต์กลไกก็จะเป็นเซียนเครื่องยนต์กลไกซึ่งท่านไม่มีทางพลาดอยู่แล้วเพราะท่านมุ่งไปที่นิโรธห้าสิบบวกโอเคไหมครับพี่ แต่ โลกุตระโลกิยะและพื้นฐานเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในรั้วเดียวกัน แต่แบ่งขอบเขตอย่างชัดเจนเป็นชุมชนใหญ่เป็นโครงข่ายใหญ่ แต่พลังดีเชื่อมโยงเนี่ยก็คืออยู่ภายนอกทั้งหมดคนเหล่านี้จะไม่สนใจคำว่านิโรธ ไม่สนใจคำว่าสดชื่นแจ่มใส ก็คือคนในโลกทั้งหมดนั่นแหละครับ เท่าที่เป็นอยู่นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเราพบเจอกันได้ เท่าที่ จะดีนะครับคือเราขอกันคุณธรรมขั้นพื้นฐานที่สุดก็คือขออย่าให้ทำร้ายใครนอกรั้วบ้านตน ก็เพียงพอแล้ว นะครับ นี่คือคนเราจะสามารถพึ่งพากันได้ ประเด็นที่สำคัญที่สุด ที่ผมบอกไปคือความยืดหยุ่นขอให้โลกใบนี้นะครับคนเราเกิดมาได้อยู่ในครอบครัวหรือได้อยู่ในชุมชน ที่คนเราจะสามารถพึ่งพากันได้อะพี่ มันก็เพียงพอแล้วเนาะ คือคล้ายๆกับอย่าไปผูกกับระบบระบบธาตุแบบต่างๆอะมากเกินไปอะ มันทำให้จิตใจคนเรามันไม่มั่นคงพอจิตใจมันไม่มั่นคงแล้วเนี่ย มันก็จะแบบ ผิดปกตินิดๆไปเรื่อยมันจะบิดเบือนไปเรื่อยเราถึงเกิดปัญหา ทางสังคมขึ้นมาครับ พี่เข้าใจผมเนาะผมจะทำอะไรบนโลกใบนี้พี่เริ่มเห็นแล้วเนาะ ก็คือช่วยให้คนเขามีความสุขมีความมั่นคงในชีวิตอะพี่ โอเคไหมครับถามว่าเราไปช่วยทั้งหมดได้ไหมตอนนี้มันก็ไม่ได้ แต่ แนวความคิดอาจจะโหดนิดๆก็คือ คนเราจะทยอยเสียชีวิตไปแต่คนที่ จะเริ่มเห็นตรงนี้เนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้นคือมันคล้ายๆครอบครัวใหญ่อะพี่แต่ครอบครัวนี้บางทีมันอาจจะไม่ใช่จำกัดเฉพาะว่าเป็นพ่อแม่ลูกแล้วก็ลูกหลานสืบเนื่องกันไปมันไม่ใช่แค่นั้นไงพี่ มันเหมือนกับเพื่อนที่เรียนจบมาแล้วก็มาร่วมกันได้หรือคนที่แบบเขาไม่มีใครรับอะ อยู่ในชุมชนแบบนั้นอะแต่อาจจะมีชุมชนสักชุมชนหนึ่งอะซึ่งรับเขา คือคนเราเนี่ยผมอยากให้มีความรู้สึกที่ใกล้เคียงกับคำว่าเป็นญาติเป็นมิตรเป็นคู่รักแค่นั้นไม่อยากให้เกิดอาการที่ต้องกดขี่ข่มเหงกันนะพี่โอเคไหมครับแต่ถ้าจะมีมากกว่านั้นอาจจะเป็นเราชื่นชมในฐานะที่เป็นครูชื่นชมที่ในฐานะที่ท่านเป็นพระจักรพรรดิอย่างนี้โอเคนะครับพี่ผมยอมรับได้นะไม่ใช่ยอมรับได้เป็นเรื่องที่ดีนะครับ การที่เราชื่นชมใครสักคนว่าเป็นพระพุทธเจ้าเป็นครูบาอาจารย์เป็นคนที่เรายอมรับนับถือ หรือเป็นพระจักรพรรดิหรือเป็นพระปุโรหิตเป็นคนที่ซื่อตรงเป็นรัฐบุรุษอย่างเงี้ยผมว่าโอเคนะเป็นเรื่องที่ดีนะครับชื่นชมจากหัวใจแต่ถ้าบังคับแบบ เป็นทาส เป็นเจ้านายเป็นการกดขี่อย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นลักษณะด้านลบซึ่งมันเป็นกรรมด้านลบไงครับพี่โอเคไหมพี่นะก็คือ สำคัญที่สุดคือเพิ่มการพึ่งพากันและกันของคนขึ้นมายิ่งยิ่งขึ้น เป็นลักษณะที่คนเราเนี่ย มีความสามารถ มีความถนัดแตกต่างกันไปแต่เราพึ่งพากันได้ไงครับสวัสดีนะครับขอบคุณครับ